สงสารนู้อยงเลยนู้ต้องมานั่งฟังเด็กอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีฮะถูกเป็นชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งที่เร็วมากเลยเใช่ใช่อ่ะขออีกสักเพลงที่แม่งได้กันทุกคนเหมือนเดิมได้อะไรได้กัดได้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 ไดมันก็ปกติกูสงสัยไังเรากู้ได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 ้ไ้องได้ร้อง้ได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 ้้ไ ลองได้กันอ่ะเธออยู่ตรงนั้นเหนื่อยไหมเรื่องหัวใจ่ามามาจำมันไม่ใครดูแลเธอใช่อเมไหมอะไรอ่ะยหมัใจอโีบีเหรอน่อไใจได้ได้คุณเจ้าคีไรนะเหนือยดีด็อกเหรอคุณเจ้าคีอะยไรไม่เมื่อกี้คุณเล่นงคีบีป่ะ ไม่กูกดมั่วมันก็ฟังมันก็เก่งจังเลยกูกดมั่วใช่มั้ยฮมขึ้นเลยย่าเธอไปเธอเธอไปเธอไปไม่ใช่เธอไปเธอเป็นอย่างไรก็เธอเป็นอย่างไร

ว่าใจว่าใจฉันอ่อนขอโทษขอโทษคือแบบไม่ตั้งตัวไม่ตั้งตัวไม่ไมถ้าเราขึ้นขอดีถ้าเราขึ้นขอดีมันคือคีจีเว้ยใจฉันอ่อนเออว่ะอ้าอแต่แโอเคได้นะได้รัจะได้ไปว่าใจฉันอ่อนแอเกับคำว่าเปลี่ยนแปล ให้คิดจะลืมมันยังคงมใจไม่ไวให้ทำว่าเรียดเธอให้ทำว่าแค้นเธอพูดตรงตแค่คิดยังไม่กล้าพังพิงเฮ้ยหนุดีว่ะนุเธออยู่ตรงตงเธออ๋อเดี๋ยวเดีอยง

นัดกดเปนโอตัวเองอ่ะเจ๋งอ่ะใช่อ๋ไม่นัดกดไปไม่กูหลอนกูกูแบบกูดิ้นเสียงเปโนใครเล่นวะอะไรเงี้ยไ <c oughs> อ้เหี้ยขอโทษขอโทษอ่านมึงเล่นเลยอะไรวะไปไปอะพี่นุ๊ก

ชวนคนยังชัางรอเงามันเร็ยไปต้องใช้เวลาเยอยยาทุกสิ่งมันยากจริงๆอยากลืมใจฉันมันกระนัฐฉันมันอยู่ที่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยวมึงจบด้วยเจนเจนได้ไงเนี่ยคุวยดีๆมากเอางี้งี้งี้ไม่นานเราเป็นเพื่อนกันก็เยเราแท็กมือเะไร A minute